สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มีคำขอโทษล่วงหน้าออกจากปากนะคะ นางแล้วนะ ออกจากปากอีหยวกเน่าแล้วนะ แต่เป็นการขอโทษ เป็นการขอโทษ FC นะ ไม่ได้ขอโทษคู่กรณีนะคะ นะ ที่ฟังดูแล้วไม่ใช่การขอโทษคู่กรณีหรือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแต่อย่างใดนะคะ เป็นการขอโทษ FC ไว้ล่วงหน้า นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงวัวสันหลังหวะค่ะ มันเป็น พี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ มันเป็นวัวสันหลังหวะ <laughs> คือมันมีการออกมา พี่อลงกรณ์สวัสดีนะ ขอโทษ FC ขอโทษล่วงหน้า เพราะมันมีการขู่หรือว่ากะคำพูดออกจากเพื่อนรักนะคะ ว่าเดี๋ยวจะแฉให้หมด เคยพูดอะไรไว้หรือว่าเคยนินทาใครไว้กับเพื่อนรักน่ะ เดี๋ยวสักวันถ้าเพื่อนรักทนไม่ได้จะออกมาพูดให้หมด ก็เลยออกมาขอโทษไว้ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนรักออกมาแฉ วันใดวันหนึ่งอะนะ วันใดวันหนึ่ง ถ้าเพื่อนรักออกมาแฉ แล้วโดนใครหรือว่าพาดพิงถึงใครนะ ทุกวันนี้นางก็เลยออกมาขอโทษไว้รอแล้วนะคะ สันหลังไม่มีจ้ะ <laughs> วิวัฒนาการสันหลังไม่มี ย่านเพื่อนรักนี่ออกมาแฉจ้า กลัวเพื่อนรักออกมาแฉว่าเคยนินทาใครไว้บ้างหลังบ้านน่ะ เออ ก็ออกมาพูดด้วยเสียงสั่นเครือนะคะ เหมือนเป็นผู้ถูกกระทำนะจ๊ะ ว่าอะไร พี่รอนสวัสดีค่ะนะคะ ว่าอะไร ว่าการที่เราไว้ใจเพื่อนสักคนนะคะ เรามีอะไรเราก็คุยกัน เรามีอะไรเราก็ เขาเรียกว่าอย่างระบายให้ฟังนู่นนี่นั่นจ้ะ คุณสตาร์โคล่าสวัสดีค่ะ นะ เราก็ระบาย เราก็คุย เออ เราก็นู่นนี่นั่น แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเอาเรื่องนี้ออกมาพูด เราก็ต้องโทษตัวเองนะคะ ที่เราไว้ใจเพื่อนมากเกินไป เออ นั่นแหละคือการขอโทษ FC ไว้ล่วงหน้า จักผู้ใดละสิถืกนินทาเด้ล่ะ แสดงว่าได้ทำจริงจนต้องมาขอโทษล่วงหน้า แม่น นั่นแหละ ตอนนี้นะสันหลังหวะมากๆ ตอนนี้คือเป็นวัวสันหลังหวะ กลัวว่าเพื่อนรักนี่จะออกมาแฉว่าเคยนินทาใครหลังบ้านบ้าง เออ แต่ว่าจากการวิเคราะห์ของเรา มันนินทาเหมือนน่ะล่ะ อีอันนี้นั่นน่ะ เออ มันนินทาทุกคน เชื่อไหม เออ ถึงจะดีเลิศประเสริฐศรี ถึงจะให้โดยไม่หวังผล ถึงจะให้แบบว่าไม่ได้อยากได้คืนอะไร หรือไม่ได้อยากมีผลประโยชน์อะไร มันก็นินทา อีนี่นะ คนที่รู้ดีที่สุดคือเพื่อนรัก คนที่รู้ดีที่สุดคือเพื่อนรักคนนี้แหละนะ ก็เชียร์นะคะ เชียร์ เชียร์ให้ออกมาพูดหน่อย ออกมาแฉหน่อยนะคะ <laughs> อยากรู้ เออ อยากรู้ แม่นบ่ เออ อีหลีเนาะ นะ เออ มันถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่าอะไร คนคนนี้น่ะ เป็นคนที่คือไม่จริงใจกับใครหรอก แต่จากที่เรานั่งดูพฤติกรรม นั่งดูพฤติกรรม แล้วก็นั่งดูการกระทำของเขาที่ผ่านมานะ ดีส่ำใดก็ว่าบ่ดี เออ นะ และจะเป็นคนที่ถ้าอยู่กับคนนี้ก็นินทา นินทาคนนั้น ถ้าอยู่กับคนนั้นก็นินทาคนนี้ ไม่เคยมีใครดีหรอกในสายตานางนะ ใช่ ให้เพื่อนรักพูดเลย เราก็อยากรู้เนาะว่าเขาพูดอะไรบ้างหลังบ้านนะ แต่ว่าออกมารอบนี้นะ สังเกตนะ แสดงว่าเพื่อนรักนี่ กุมความลับหรือว่ากุมอะไรไว้ สงสัยโดนกันทั่วหน้าเนาะ ใช่ค่ะพี่รอนนะคะ จุมเจ้าโดนกันหมดอะละ บ่มีไผดี <laughs> คนที่ไปข้องแวะหรือไปเกี่ยวข้องในชีวิตมันน่ะ ไม่มีใครดีหรอก โดนกันหมดจ้า เนี่ยแสดงว่าเพื่อนรักนี่ กุมความลับไว้หมดทุกอย่างเนี่ย อยู่กับคนนี้แหละ ที่นินทา นินทาหรือว่าให้ร้ายหรือว่าพูดหลังบ้านน่ะ คนนี้น่าจะรู้ดีทุกอย่าง ค่ะ ปกตินะ ปกติถ้ามีการออกไปแบบนี้ นางจะฟาดนะ เออ สังเกตไหม อันนี้คือพูดแบบว่าเสียงสั่นเครือแบบอ่อนอะ เออ แสดงว่าเพื่อนรักคนนี้น่ะ มีความลับที่รู้เห็นกันน่ะ เยอะมากนะ สังเกตเลยปกตินะ นางจะเป็นคนถ้าสมมุติว่าใครออกจากนางแล้วอะ ฟาดไม่ยั้งจ้ะ ฟาดเองไม่พอ เออ ให้ริ้วล้อฟาดตาม แต่ออกมารอบนี้นะ กับเพื่อนรักคนนี้นะ ออกมาพูดเสียงอ่อยๆ เสียงอ่อยๆ เหมือนเรียกร้อง เหมือนขอความเห็นอกเห็นใจ เออ มันผิดกับหลายๆ คนที่ออกไปนะ เห็นไหม อีบุญไม่มี ยายปู้ หลายๆ คนอะที่ออกไปไม่ว่าจะอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าไม่ว่าจะอยู่ในโซเชียลออกไปอะ เธอจะเปิดทางหรือว่าไฟเขียว เออ เธอจะเปิดทางหรือว่าไฟเขียวให้ริ้วล้อถล่มโจมตี และด้วยตัวเธอเองด้วย ค่ะ น่าจะไม่เหลือ โดนกันหมด ใช่ค่ะ จุ๊บจับว่าเหลือค่ะ ลูกน้อง YouTube เหลือน้อยใช่ไหม นะ แต่ว่าก็ยังพอมีคนที่มีฝีปากอยู่ใช่ไหม แต่พี่วราวุธ อันที่จริงแล้วอ่ะ YouTube เขาก็ไม่ได้เหลือน้อยหรอก แต่ว่าเขาไม่เอาด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่า หลายๆ คนน่ะ เขาเดือดร้อนจากการที่มาพูดมาด่าคนอื่นเพื่อปกป้อง เพื่อปกป้องอันนางอะนะ แล้วมันเดือดร้อนไง เออ เขาเลยถอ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 ยห่างออก แต่ว่าก็ยังอยู่นะ ก็ยังคงอยู่อยู่ เขาไม่เอาด้วย ค่ะ เนาะ งานนี้นะคะ พูดเสียงอ่อน กับเพื่อนคนนี้เสียงอ่อนลง เสียงเบาลง และพูดทำนองเหมือนกับว่า ไม่เคยกระทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่เคยทำอะไรใส่ใช่ไหม เหมือนขอความเห็นใจว่า เฮ้ย มึงอย่าแฉนะ เออ กูไม่เคยทำร้ายมึงนะ อะไรประมาณนี้น่ะ เออ ขอความเห็นใจ เออ ขอความเห็นใจจากเพื่อนรักคนนี้ <laughs> เออ เป็นบทนางเอกผู้ถูกกระทำจ้า <coughs> แล้วบอกว่า ถ้าเขาจะแฉอะ ก็เหมือนกับคล้ายๆ กับว่าพี่จอยดีนะคะ ถ้าเขาจะแฉก็ต้องโทษตัวเอง ปกติมันเคยโทษตัวเองไหม ไม่มี <laughs> เออ แต่ก่อนอะมันไม่เคยโทษตัวเองนะ ตอนนี้นะ ถ้าสมมุติว่า เพื่อนรักจะออกมาพูดอะไรอะ เพื่อนรักจะออกมาพูดอะไรอะ ก็คือยอมรับว่าความผิดอยู่ที่ตัวเอง ตัวเองเป็นคนไว้เนื้อเชื่อใจเขาเองที่ไปพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เพื่อนรักคนนี้ฟัง อะไรประมาณนี้ <laughs> ค่ะ